สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จับตาอย่ากระพริบ สุพิศาลก้าวไกล ชี้ ศึกซักฟอกรอบนี้ จะทำสังคมตื่นตัว ไม่กลับไปสู่วังวนเดิม พลตำรวจตรีสุพิศาล ชี้ ผลหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทำสังคมไทยตื่นตัว ไม่กลับไปสู่วังวนเดิม ชื่นชมพรรคร่วมฝ่ายค้าน และสสก้าวไกล ทำหน้าที่ผู้แทนของราษฎรพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล อดีตผู้บังคับการกองปราบปราม โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทั้ง สิบ คนในรัฐบาลชุดนี้เสร็จสิ้นไปแล้ว ผมเชื่อว่าประชาชนสามารถตัดสินได้เองว่าการทำหน้าที่ของพวกเราพรรคร่วมฝ่ายค้าน ว่าการทำหน้าที่ของพวกเราสสพรรคก้าวไกลเป็นอย่างไรบ้างข้อเท็จจริงที่นำมาตีแผ่ ข้อกล่าวหาต่างๆ ตลอดจนการแก้ข้อกล่าวหาของรัฐมนตรี หรือแม้แต่การประท้วงพร่ำเพรื่อของสสฝ่ายรัฐบาล ในยุคที่เทคโนโลยี การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ทำได้อย่างสะดวกง่ายดาย เพียงแค่ขยับนิ้ว ก็สามารถค้นหาได้ทันทีว่า ใครพูดจริง ใครโกหกประชาชน กลางสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้แม้ไม่ได้เป็นผู้ร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ แต่ผมก็ภูมิใจที่ได้ยืนร่วมเคียงข้างกับเพื่อนสสพรรคก้าวไกล ซึ่งได้ทำหน้าที่ผู้แทนของราษฎรอย่างสมกับชื่อตำแหน่งที่ได้รับ ผลลงคะแนนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ ซึ่งเกิดขึ้นในเช้าวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไร เชื่อว่าเราพอคาดเดาได้ไม่ยากแต่ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลคือ สังคมไทยที่ไม่อาจย้อนกลับไปสู่วังวนของความคลุมเครือไม่ชัดเจน การทุจริตคอร์รัปชันอย่างน่าไม่อาย การเอื้อประโยชน์พวกพ้องอย่างไม่สนใจใคร การนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะคุ้มกันให้กับตัวเองอย่างตาใสซื่อสุดๆได้อีกแล้ว แฮชแท็ก ก้าวไกล อภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายไม่ไว้วางใจ หกสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ